ไม่รู้มันไปออกส่วนไหนเนาะ แต่มันเหมือน คือมันก็ไม่ได้ผอมขนาดนั้นหรอกแขนน่ะช่วงแขนน่ะเล็กแต่ ขาก็ปกติ
แต่พี่เดียวกินน่ากลัวมากกินวันนึง4ถ้วยอย่างเงี้ย5ถ้วย
แต่คงอ้วนขึ้นแล้วล่ะ หมายถึงแบบ จากก่อนเข้ามาจนถึง นะ เพราะจำได้ว่าตอนอักษรามันไม่มีไส้เลยอะ
ต้องทำอะไรเลย
คุยกัน
ถ้าคิ้วจะร้อนแสงขนาดนี้
จริงหรือ
ไม่ได้ต่างกันเลย สามนางนี่
เอาแบตมาตีกันไหม
วิ่งเถิด เรายังไม่ได้ติ๊กวิ่งเลยนะ
เอาตีแบตไปแทน
มันแทนกันได้หรือ
กันได้เราใช้เวลานาน แล้วเราต่อเนื่อง
หนูครูก็มาแล้วแหละ ครูจะมาหรือยัง รับทราบ ท่านห่วง จ้ะ
ในห่วงมีปัญหากับเราอีกแล้วนะ
ทำไมรือ
ยิบย่อยอย่าสนใจเลย
เบื่อในห่วง
นะ
เบื่อแทนคุณพี่ไอซ์
เรื่องเดิมๆรือ
เรื่องใหม่
เรื่องอะไรรือ
ล่าสุดแกะกล่อง
เมื่อสักครู่รือ
เมื่อ ไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่เพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเป็นประเด็น
มีใครเป็นบุคคลที่สามด้วยรือ สว่างรือ
No.
พื้นแผ่นดินหรือ
ท่านขุน
No. No. เดี๋ยวค่อยเล่า
เคหรือ
ใครรือ
มีอะไรเรื่องอะไรจ๊ะ
บอกคอกตอนค้อนหนีขี้เหลือเคล พี่ขี้อายใครเหลือเคล
เดี๋ยวเจ้าค่อยบอกขอในห้อง
บอกคอกตอนค้อนหนีขี้
น้ำ
เหลือเคี้ยวหนีขี้น้องคองอยากคักดูคูตอนค้อนหนีขี้เท้าเขานันคัน แม่ไข่นันคันน้องคองจะคักดอกคอผีขี้อายใคร
น้องเขาอยากค้าโกรธโค้ดผีขี้อายใครเลยเจ้ย
ผีขี้อายใครบอกคอกน้องคองเดี๋ยวเจ้าหนีขี้ เร็วเคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วเคี้ยว
ผีขี้อายใครผุดคุดเหม็นเค้น
ไม่ใครเจอเครือผีขี้ไอไคบอกเขาแล้วแค้วว่าค้าผีขี้ไอไค มีขี้ปันขั้นหาค้ากับครับไหนค่ายห่วงควง
ของความจริงกิ้งแหลวแค้วบอกข้อบอกมีขี่ อะไรใคร
ไม่ใครจริงคิง ใช่ใครไม่ใครน้องคอนน้องแคท
จริง
แล้วเคลบุกคุกโคนค้นที่ขี้สามคำนั้นคันคือใครใคร
เป็นแค่หนึ่งเครื่องเหล็กเค้กหน่อยคอย
ก็เขาอยากทักรูคู
อยากค้าสนค้นใจคล้ายเลยเคย
ก็เขาบีกี้ไอ้ไข่บอกคอกทำคำใหม่ไข่ไข่ไข่น้องเขาอยากทักรูคู
อ่านค้านหนีขี้กล่องของคงโค้งสองของเหล่าแค้วเหล่าแค้ว
คือ อยากทักรูคู
ป่านนี้ขนพ้นทางค้าหมานค้านคงโค้งหนังค้ำทาง ปากคัก หัวโคกเหล่าเขาแล้วแค้ว
ตอนค้อนมีขี้กล่องของใหม่ไข่จับครับเราเขาหรอกคอก
ไม่ใครจริงคิง จับครับอยู่คูใส่ไข่ใหม่ไข่
เคิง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 
ฉัดคัดเสียนเค้น
แต่แค่ตอนค้อนมีขี้มีขี้หลายหลายคล้ายขนค้นกับคำหลังคำทำคำอาคาหลายคล้ายพีขี้มันคันนาคาส่วนค้นใจไข่มาค่ากว่าค้าเราเขาอยู่คู
ที่ขี้เราเขาทำค้ำเหมือนคันหนังสนตัวใส่ไข่หมักคักหมักคักหมักคัก
แต่แค่ทางค้าพีขี้ไอ้ไข่บอกคอกดองของตอนค้อนนี่ขี้หนึ่งเครื่องก็ข้อจบครบ
ไม่จริง ไม่ใครจริงคิง
เดือเคี้ยวแค่แค่อยากคักรูคู
อ๋อ
ว่าค้าคือใครใครคือบุกคุกโกดค้นที่ขี้สำคัญ ที่ขี้สำคัญไหใคร
เดี๋ยวเคี้ยวผีขี้ไอใครจะคะบอกคอก
สองข้อไหนใคร
ตอนค้อนคำคำ
คำคำแล้วแค้ว ปากห้ามือขึ้นแล้วแค้ว
เย็นเค้นอยู่คู้เลยเคย
โอ้โหแค่เค
โอ้โหเก๋เค
คำคำใหม่ใครหนองคองแคทแคทเงียบเงียบ
ความความจริงคิงมันคันก่อคอกไหนมีขี้อยู่คู่ไหมใครตีขี้โขค้น
คือแค่เข้าใจนะแต่แค่พูดไม่ได้อะ แค่เข้าใจที่คุยกันนะแต่แค่พูดไม่ได้ว่าจะพูดไม่ได้
สองห้องฝึกคือดูคู
ลองของฝึกคิดคึกดูคูสาขาวัดคัดหนีขี้ค่ะคะ
สาขาบัตรคัดดีขี้ค่ะคะ
เออคือกับข้อฝึกคู่แต่คล้ายแล้วแค้ว
จากคะพูดคูดคำคำว่าคะอาคะอะไรคะ
ก่อคอยอยากค้ากลู่คู ว่าค้า ผีขี้ไอไข่ ผูดคุดถึงครึ่งไข่ไข่อยู่คุ
อ๋อ ได้อยู่ แต่ว่า <coughs> ต่องของเหลวเคี้ยวกว่าคะหนึ่งคัน
ไปไข่
ทีขี้ก็คอ <coughs> หูพูดไม่ไข่ค่ะ
ค่านัดคัด
ไม่ ถามคะหนักคัด
พอค้าไปใครเขาข้อของห้องน้ำครับอย่าคักลูกคูแล้วแค้วเร็วเค้วเร็วเค้ว
ไปไข่ ไปไข่กันคันเถอะเฮ
ไปไข่ฉี่ขี้กันคะ
โอโคเอเค
โอโคเคเค
โอเคเค
วันคันหมี่ขี้เหล่าเขาจะคะปูดคูดผาคะสาคะหมี่ขี้
ดอกคอกหมายคล้าย
กันคันถังคันหวันคัน
โอโคเคเค